สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเนาะ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยชาบัวนะคะ ชาบัวตัวหอมลดกลิ่นแก่นะคะ นำไปดื่มทุกวันนะคะ กลิ่นตัวก็จะหายนะคะ เขาเรียกว่ากลิ่นฮอร์โมนแก่นั่นเองนะ สำหรับคนที่อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปนี่จะมีกลิ่นแก่นะคะ ควรที่จะกินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะได้ช่วยเคลียร์เรื่อง เรื่องของฮอร์โมน แล้วก็สามารถจริงๆไปถวายพระหรือมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารักใคร่และเคารพได้ค่ะ จะได้รับความเมตตาชงถวายพระถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลามาดื่มกินได้นะคะ อืม ดวงของในชาวราศีเมษนะ ราศีเมษต้องบอกก่อนเลยว่าใครอยากมีลูกมีบุตรนะ หรือมีลูกน้อง อืม อย่างแบบอยากจะได้ลูกน้องติดตัวดีๆสักคนอาจารย์บอกแล้วเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณ คุณจะได้บริวารที่เป็นมือขวามือซ้ายที่มันดีมาก แล้วคุณจะได้ทำงานที่แบบหลากหลายมากยิ่งขึ้น บางครั้งเนี่ยเราต้องมานั่งคิดนะ จากที่เราแบบหัวหมุนทั้งวันไม่ได้พักได้ผ่อนเลยกับการที่เราต้องเสียเงินจ้างคนเนี่ย อ่า คุณสมจิตบอกเสียงเบาเหรอลูกเหรอ ทีมงานเช็คให้อาจารย์ทิ้งว่าเสียงเบาไหม คนอื่นอาจารย์เสียงเบาไหมลูก นะคะ ในเรื่องของในชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษคุณสามารถทำงานได้หลากหลาย คุณมีโอกาสที่จะเจอลูกน้องที่ฝีมือดี อ่า เพราะฉะนั้นในการคอนแทคงานอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเจอ คนดีๆอ่ะ คนดีๆนะคะ คนดีๆที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ ที่งดงาม ดีงามมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ก็ช่วยๆกันจ้างแรงงานที่เป็นคนไทยด้วยกัน หรือว่าเนี่ยช่วงเนี้ยจะ เอ่อ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการจ้างใครได้ก็จ้างเนาะ มันจะได้มีการหมุนเวียนกันในประเทศนะคะ เพราะว่าการปลดพนักงานหรือการไล่ออกหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมากตอนนี้นะคะ ช่วยๆกันนิดนึงเนี่ย ดวงของในชาวราศีเมษเนี่ย แต่อาจารย์เชื่อเมษเนี่ยเขา เขาสปอร์ต เขาเป็นราศีของผู้นำ ราศีของในสิ่งที่ ที่เขากล้าที่จะเสียสละดูแลเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้มีงานใหม่ๆ แล้วก็มีคนมาช่วยงานที่โอเคมาก เนี่ยเห็นไหม น่าจะรวยมากค่ะ ต๊กโตร้องเลย ได้ยินเสียงต๊กโตไหม <laughs> เมื่อกี้ใครสมจิตได้ยินเสียงต๊กโตไหมลูก <laughs> เสียงอาจารย์เบากว่าเสียงต๊กโตอีกค่ะ <laughs> อืม ต่อมานะคะ ถ้าถามถึงในเรื่องของ การเงินล่ะ ในเรื่องของการเงินจากที่รอคอยเรื่องการกู้เงิน อ่า การกู้เงิน การเตรียมเรื่อง การเตรียมเรื่องที่จะกู้เงิน กู้เงินแบงก์ กู้เงินธนาคารนะ อาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับนะคะ การตอบรับที่ที่ดี กู้ได้ กู้ผ่านประมาณนี้นะคะ เป็นหนี้ เป็นหนี้แล้วก็ได้ แต่ถามบอกว่าเป็นหนี้แล้วดีไหม ดวงของในชาวราศีเมษนะคะ เป็นหนี้ แล้วดี เออ แต่ก็ต้องดูในเรื่องความหลากหลายและศักยภาพของท่านด้วยนะคะ เพราะว่ามันยังเป็น เอ่อ ภาพที่ที่คนลุยไฟอะ คนลุยไฟก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะ แต่ท่านเอาอยู่ เออ ไฟยังเดินลุยได้เลยอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็จะได้ แต่ก็ ถ้าทำเรื่องกู้ บางคนกู้ซื้อรถปลายปีอย่างเงี้ย กู้ซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็ดวงชะตาของในชาวราศีเมษช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาท่านรู้สึกเลยว่าดวงท่านตกผิดปกติ มันมีตำราอยู่นะ ที่เขาบอกว่าถ้าทำอะไรธุรกิจอะไรก็ขาดทุน หรือทำอะไรก็รู้สึกไม่ดีเลย แล้วก็เจ็บป่วยกระทันหัน หรือครอบครัวร้าวฉานมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมากๆอ่ะ บ้านนั้นเขาเรียกว่าต้องคุณไสยมนต์ดำ หรือการเจ็บป่วยที่ผิดปกตินะคะ การทะเลาะเบาะแว้งที่ผิดปกติ ตรงนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าต้องอาถรรพ์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษมีโอกาสโดนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ ตรงนี้อาจจะอยู่ในเรื่องของกลุ่มคนที่พระราหูเสวยอายุก็ได้ นะคะ ก็ต้องดูด้วยสังเกตตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า ดวงตกหรือมีปัญหาก็ปล่อยมันคาราคาซังอย่างเงี้ยโบราณก็ถือเลยไม่ได้ เรื่องพิธีกรรมเหนือดวงเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้เลยว่าเรามีปัญหาเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะ ดวงถ้ามีปัญหานี่เราเนี่ยแก้ตัวเราเองไม่ได้นะ ต้องมีครูบาอาจารย์แก้อีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่มันไม่ มันบางคนนี่ เอ่อ เหมือนบางทีบางครั้งลูกศิษย์อาจารย์แนะนำอะไรบางอย่าง เขาบอกเขาไปทำ เขาทำเอง ทำเอง อันนี้ไม่ได้เลย แล้วเราก็จะถ้าเจอคำตอบแบบเนี้ย เราจะไม่พูดเลย ถือว่าเราเป็นละเมิดกรรมเขา เออ เราก็จะไม่ยุ่งนะคะ เรียกว่าไม่ ไม่ยุ่งจนกว่าเขาจะร้องขอ ถ้าเป็นลูกศิษย์แล้วร้องขอครูบาอาจารย์จะช่วย แต่ถ้าไม่ได้ร้องขอก็จะไม่ยุ่ง แต่ แต่ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ จะทักนิดนึง แต่ถ้าแตะไม่ได้ก็ไม่ต้อง ถือว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาแรงมาก เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษใครที่บ้านอยู่ใกล้วัดใกล้ป่าช้า หรือ เคยอ่าบริเวณบ้านเคยมีสัตว์ตายต้องธรณีสารขุดสระขุดท้องท้องที่สูงต่ำหรือเป็นแหล่งน้ำเป็นทุ่งเป็นนาอะไรก็แล้วแต่มันจะมีผวังอยู่ข้างล่าง เมื่อสัปดาห์เมื่อไม่ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อสองวันที่แล้วอาจารย์ไปทำพิธีให้ลูกศิษย์ที่บ้านหนึ่ง การเจ็บป่วยผิดปกติ มากๆนะ อาจารย์บอกเลยว่าใต้ใต้บ้านเขาเนี่ย เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ่อเดิมเป็นแหล่ง ทุ่งนาเป็นแหล่งน้ำอะไรพวกนี้พวกนี้จะต้องธรณีสารทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ตกใจมากเพราะว่ามีเขาบอกมีพระมาบอกเหมือนกันว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยเขาฆ่ากันแล้วก็โยนกันทิ้งอยู่ตรงเนี้ยทำให้แต่โชคดีที่บ้านที่เขาเซนแรงไงเขาก็เลยพยายามหาครูบาอาจารย์ไปสวดถอนอาจารย์ก็จึง อันนี้ก็ถ้าไม่สนิทจริงๆก็คงจะไม่ได้ทำให้ก็นำเทียนถอนอาถรรพ์แล้วก็ไปทำพิธีให้นะคะก็ถือว่าเป็นดีมาในระดับหนึ่งอันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ บางคนเจ็บป่วยก็จะต้องหาว่ามันเกิดจากอะไรนั่นเองนะคะทีนี้ในชาวราศีเมษนะเกี่ยวกับโชคลาภมีไหมมันจะได้โชคลาภแบบ เงินกู้หรือเงินที่ ที่เงินอนาคต หรือมีข่าวดีอ่ามันจะได้โชคลาภแบบข่าวดี ข่าวดีตรงนี้นะ อ่า เหมือนว่าไม่ต้องโดนไล่ออกคือมันเป็นซีซั่นที่แบบโดนจิ้มหัวออกได้อะแต่เมษก็รอดอะไรประมาณนี้หรือ ธุรกิจคนอื่นมีปัญหาแต่เราไปต่อได้ นะคะ และในชาวราศีเมษทำธุรกิจเกี่ยวกับที่กระตุ้นธาตุไฟจะดีมากๆนะคะเดี๋ยวคลิปหลังๆเดี๋ยวอาจารย์จะมาลงลึกในธุรกิจที่จะทำในช่วงปีหน้าอ่ะทีนี้เดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะ อ่าบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับ รวยด้วยน้ำเสริมทรัพย์ด้วยน้ำนะคะเดี๋ยวไปฟังกันนะ ในชาวราศีเมษนะคะครอบครัวของคุณจะมีความสุขขึ้นมากลูกหลานอ่าเด็กถ้าใครมีครอบครัวนะคะแล้วมีบุตรหลานบริวารที่บ้านอยากมีโชคมีลาภให้ใครให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้ หรือ อ่าฝันอะไรก็แล้วแต่ตีความแล้วก็ให้เด็กซื้อให้เอออันนี้มีโอกาสนะคะหรืออายุของเขาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องอะนะคะที่เกี่ยวข้องครอบครัวมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษอาจารย์บอกเลยว่าดวงของคุณเริ่มที่จะหายใจทั่วท้องขึ้นแต่ก็ระมัดระวังเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นลมเพลมพัดคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆนะคะพวกนี้ก็หมั่น สวดมนต์ไหว้พระศีลห้าข้อนี้เอาให้อยู่ก่อนนะคะแล้วก็ในเรื่องของ เออปลายปี วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ อาจารย์ทำพิธี ทำพิธีส่งเคราะห์ล้างซวยประจำปีนะคะ ทำทุกปีใครที่จะส่งรายชื่อฝากดวงทักในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ทำพิธีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เราไปทิ้งท้ายนะคะ ในเรื่องของ สิ่งดีๆนะคะ การใช้น้ำเสริมทรัพย์ หรือการรวยด้วยน้ำเป็นอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรดีอะข้อนี้ในชาวราศีเมษนะคะ อาจารย์ เอาตรงนี้เลย ถ้าใคร อยากจะดีไซน์บ้านเลยค่ะ เพิ่งซื้อบ้านมาใหม่เลยนะคะ แต่ดีไซน์น้ำ เป็นรูปสามง่ามเนี่ย สามง่าม นึกถึงช้อน เอาช้อนส้อมมีสี่เนาะ สามง่าม เหมือนตรีศูนย์เนี่ย ห้ามเด็ดขาด ห้ามดีไซน์น้ำที่มันไหลเป็นสามง่าม แยกไปอย่างเงี้ย บ้านของคุณจะ เขาเรียกว่าครอบครัวจะบ้านแตกสะแหรกขาดได้นะคะ ห้ามทำเด็ดขาดเลย เอาล่ะ เคล็ดลับดีๆ ฟังแล้วก็ นำไปปรับใช้ แต่ก็ขอให้นะคะ ขอให้ กดหนึ่งแชร์นะคะ ให้กับเคล็ดลับข้อนี้นะคะ ช่วยปิดไฟตรงนี้หน่อยค่ะ ดวงชะตาของในชาวราศีเมษประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวมีความสุขดีก็อย่าไป ทำอะไรที่ผิดกัน แต่ผิดกันหนึ่งที่เนี้ยผิดกันหมายถึงนอกอกนอกใจอะไรเนี้ย แต่มันไม่มีดวงแบบนี้นะ แต่มันจะมีดวงเกี่ยวกับว่าจะมีสมาชิกใหม่มา ถ้าใครวางแผนในเรื่องของการจะมีลูก มีบุตร มีลูก วางแผนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสมาก หรือใครไม่คิดว่าตัวเองจะจะท้องเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้ ถามว่ามีแล้วดีไหมดีนะคะ เฮงเลยนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เอาล่ะฝากประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเตือนไว้ เดี๋ยวพออาจารย์มาไลฟ์ขึ้นไลฟ์ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ จะได้พบกันนะคะ ที่เหลือนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้คืนนี้ฝันดีเห็นเลขเด็ดนะคะ สวัสดีค่ะ